ท่ารถสามหลาว นี่ไกด์ของเรามาแล้วน้องคำอี เป็นไงบ้างมาเที่ยวสนุกไหม สนุกดีตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถ จาก ท่ารถ สามหลาว อ๋อ แจกน้ำขอบคุณค่ะ นี่น้องไกด์ของเราก็แจกน้ำ ไม่รู้ว่า เราจะเวียนหัว อ้วกหรือเปล่า
เตรียมถุงไว้กัน
บรรยากาศ เราไปเที่ยวเชียงตุงกันนะคะมา FC Sook Sj ขึ้นรถด้วยกัน รถคันใหญ่แล้วเนี่ยกี่ที่นั่งไม่รู้อะ มา เราไปเที่ยวเชียงตุงด้วยกันเจ้า ค่ะทุกคนตอนนี้เรานั่งรถ ประจำทางแล้วนะคะนี่ไกด์ของเราจะนั่งอยู่ด้านหลัง ขึ้นรถจาก ท่ารถสามหลาวท่าขี้เหล็ก 11:30 นเนาะ 11:30 นจะไปถึงนู่นก็ประมาณสัก3 โมง ค่ารถคนละ300 บาท300 บาทไทยนะจ๊ะ ก็นี่เต็มคันรถเลยดูด้านหลัง ไป เราไปเที่ยวเชียงตุงด้วยกันค่ะกับบรรยากาศนั่งรถนั่งเสริมด้วยนะเนี่ย เก้าอี้เล็กๆน้องครับเก้าอี้เสริมอย่างเงี้ยมันราคาเดียวกันไหม
เดี๋ยวนะ
ราคา ถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยราคาเหมือน
ราคาปกติเลยค่ะ
อ้าวเหรอ <laughs> ราคาปกติ
ค่ะ
แต่ว่านั่งเสริมไป
คือ ถ้าตรงนู้นเต็มอ่ะเราก็จะใส่
ใส่ตรงนี้
จะให้นั่งตรงกลางนี่เลย
เอาแต่ราคาเหมือนกัน
ราคาเหมือนกันเลย
เข้าใจว่าถ้านั่งอย่างนี้ต้องครึ่งราคาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ เด็กเด็กนั่งก็เท่านี้แหละผู้ใหญ่นั่งก็เท่านี้แหละ
ก็สงสัยว่าเออคนนั่งกันอย่างเงี้ยมันเป็นเบาะเสริม
ไม่คนเต็มแล้วไงคะถ้าบางคันอ่ะเขาจะอยู่นอกเมืองใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนเขาก็ไม่อยากไป
อ๋อ
ถ้านั่งรถไปก็50 100อย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้านั่งอย่างนี้มันคุ้มกว่า
คุ้มกว่าเนาะโอเคขอบคุณเจ้าทุกคนเราออกเดินทางกันแล้ว Let's go ไปจังหวัดเชียงตุงกันนะเจ้า เป็นรถแอร์นะคะ แต่ว่าไม่เปิดแอร์ เป็นรถแอร์แต่ว่า เปิดหน้าต่างเจ้า นี่อันนี้คือท่าขี้เหล็ก ออกจากท่ารถสามดาว เรากำลังจะไป จังหวัดเชียงตุง เชียงตุงอยู่ เขตรัฐฉานของประเทศพม่าค่ะโล นั่งรถ ไปค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางได้ว่าจังหวัดท่าขี้เหล็กนะคะเมื่อกี้ถามไกด์แล้วค่ะน้องโอ้นี่ห้างใหญ่ๆส่วนมากก็จะเป็น จีนเนาะ กว้างเหมือนกันนะเนี่ยจังหวัดท่าขี้เหล็ก ชมบรรยากาศก่อน อ้าวเหรอ อันนี้เขาเรียกว่าวัดอะไรนะน้องคำอี
วัดป่าสักงาม
วัดป่าสักงามอ๋อใหญ่ใหญ่ ถ้าเรามาเที่ยวท่าขี้เหล็กเที่ยววัดก็ได้วัดป่าสักงาม ชมบรรยากาศ ออกจาก ท่าขี้เหล็ก จังหวัดท่าขี้เหล็ก ท่าขี้เหล็กกำลังจะไปเชียงตุง ก็ถนนหนทางก็จะประมาณนี้ อ๋อออกขึ้นมาก็ไม่ค่อยมีร้อนฝนสักเท่าไหร่ ซื้อ อ๋อ ธรรมชาติสุดๆ แนะนำ FC ของเรานะคะ ที่จะมาเที่ยวเชียงตุงเนี่ย ใส่แมสใส่แว่นตา ถ้านั่งรถประจำทางมาเนี่ยเห็นไหม รถ แอร์แต่ไม่เปิดแอร์เปิดหน้าต่างค่ะ ก็จะร้อนนิดนึงแล้วก็เป็นฝุ่น น้อยหนึ่งค่ะ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ ยาดมก็ต้องมา ยังไม่ถึงครึ่งทาง เวียนหัวซะแล้วเรายาดมต้องมาแล้วเจ้านี่ <laughs> โอ้ย โอ้ย มีร้านเสริมสวยด้วย แต่โอ้ยมาเขียนชื่อเป็นภาษาไทยเนาะ ร้านเสริมสวยหนีผม สนใจภาษา เออ ตอนนี้รถเราจอดอยู่ นวดหน้าตอนนี้รถเราจอดอยู่นะเจ้า มีคน มาจอดด้านหน้าตามรถมารถก็ต้องจอด ทุกคนต้องอยู่ในความสงบนะคะนี่ทุกคนรถจอดอยู่ จอดนะ อ๋ออัน นี้เขาเรียกว่าอะไรนะทางด่วน มอเตอร์เวย์ รถขาเข้าขาออก ต้องจอดตรวจน้ำหนักแล้วก็จ่ายค่าทางด่วน มอเตอร์เวย์ บรรยากาศข้างทางค่ะ สวยงามอยู่นะ บางทีก็ภูเขาบางทีก็แม่ภูเขา จังหวัดประเทศไทย ต่างเนี่ย ปีที่แล้วน่าจะได้เจ้า บรรยากาศแบบนี้เลย มีวัว มีควาย ชนเผ่าอาข่า ลาหู่ ดูย่าม ดูย่าม ย่ามสวยๆ เป็นอาข่าลาหู่นะคะ ขายย่าม ขายเสื้อผ้า อ๋อ ถ้าเราเอารถมาเองแล้วก็จอดแวะดูข้างทางได้ แต่นี่รถประจำทาง จอดให้ผู้โดยสารขึ้นลงเราถึงจะหยุดดูได้นะเจ้า บ้านของชาวคฉิ่นนี่นะ ร้านค้าด้วย อ๋อ เหรอ อ๋อ มีคนสักหน้าด้วยใช่ไหม สักหน้า อ๋อ อ๋อ ใช่ ใช่ เคยเห็นในหนังสือที่ว่าเขาคฉิ่นแบบสักหน้านะ ผู้หญิงก็สักใช่ไหม ชนเผ่าคฉิ่นเนี่ย ชนเผ่าคฉิ่นสักหน้า FC ของเราชมวิวข้างทางไปก่อนนะเจ้า เลยจากหมู่บ้านคฉิ่นมา ก็จะมีป่าเขา ข้าว ชมบรรยากาศรอบ มีต้น มีหน่อไร่หน่อซาง บ้านชนเผ่าเมืองต้าเหลิงแล้วนะคะ โอ้ <laughs> นึกว่าอีกสามเท่าไหร่นะ 30 กิโล 32 กิโล อ๋อ เข้าใจว่าถึงเชียงตุงเลย 32 กิโลถึงครึ่งทาง <laughs> อ๋อ ไปต่อยาวๆ
อีก 40 นาที
อ๋อ อีก 40 นาทีถึงจะครึ่งทาง ครึ่งทางนี่หมายถึงอยู่ขั้นนี้เหรอคะ
ค่ะ อยู่ที่
อ๋อ เมืองแพร่ เมืองแพร่ อ๋อ อีก 32 โลจะถึงเมืองแพร่เหรอ นั่งไป หลับไป หลับไป ฮะ น้ำตาเหลิก น้ำหลง แม่น้ำหลวง อ๋อ มันเหมือนต้นน้ำเลยเนาะ มันไหล น้ำหลวง แม่น้ำหลวง มันไหลมาจากที่ไหนคะน้องคำอี อ๋อ แม่น้ำหลวง อันนี้เปิ้นฮ้องเก๊าไหล่ เก๊าซาง เก๊าบง เก๊านอง แม่น้ำหลวงนะ ถนนเลียบแม่น้ำหลวงเจ้า แล้วก็เปิ้นก็จะมีขายเนาะ ข้างทาง โอ้ เที่ยวถนน ไปต๋ามแม่น้ำเนาะ สวยงามมาก มีต้นซางเนี่ย หน่อเยอะขนาดเจ้า ข้างตางเปิ้นน่ะ เอาหน่อมาวางขายด้วย ป๋าก็จะเยอะ แม่น้ำหลวง ก็แม่น้ำหลวงเนี่ย ทางไปเชียงตุง โอ้ ป่าแห่งธรรมชาติ แม่น้ำ ภูเขา มีต้นบงต้นซางด้วย เยอะแยะ หน่อเยอะ เยอะจริงๆ บ้านไหนเจ้า บ้านจะเอาหน่อเอาหยังมาวางขายข้างถนนเจ้า ก็เห็นป๋าเนาะ แม่น้ำ เขาเรียกแม่น้ำไปเรื่อยๆ ชมวิวไป ป๋า ชมวิวไปเรื่อยๆ เจ้า เหลืออีก 30 โลถึงจะเถิงตาง ว่าหน่อเยอะ บ้าน บ้านก็จะมี ติดแม่น้ำ แม่น้ำนี่ยาวมาก ว้าว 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 บ้าน ชาวบ้านก็มีอาชีพเอาหน่อมาขายข้างทาง แม่น้ำ ป่า สวยมาก นี่ดอย ก็มีน้ำ ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำ ไหลตามแล้วก็ เสือภูเขา วิวสวยมาก นะ บ้านก็จะโค้งเหมือนเส้นมาม่านิดนึง รู้จักเส้นมาม่าก็จะถึงจุดพักรถแล้วต่อ เหลืออีก 2 ชั่วโมงจะถึงเชียงตุง ตอนนี้เราจะถึงที่พักรถแล้ว อันนี้เมืองอะไรอย่างกับเมืองอะไร เมืองอะไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องถามไกด์ ชื่อเรียกยากยากเจ้า เราก็เรียกไม่เป็น อันนี้ก็เหมือนสถานีอีกอย่างหนึ่ง โอ้ ดูมีของขายเยอะแยะเลย สีมา เรียกว่า โอ้ย นี่ชุดเด็กนักเรียน เขาเป็นสีเขียวสีขาว อันนี้อะไร โรงเรียน อ๋อ มีผลไม้ดองด้วย ของขายด้วย เมืองอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก เมื่อกี้น้องคำอีเขาบอก ไกด์บอกว่าเราจะถึงจุดพักรถแล้วนะคะ เขาจอดให้เข้าห้องน้ำ จอดให้หาอะไรกิน จอดอ้วก แล้วก็อีก 2 ชั่วโมงก็จะถึงจังหวัดเชียงตุง ชมวิวไปเรื่อยๆ มา ช่อง Sook Sj มาเที่ยวด้วยกัน ดูนาสิ นาเขียวเขียว มีห้างด้วย มิงกะลาบา ดำนาเรียบร้อยแล้ว เราก็หิวข้าวแล้วเจ้า เราไปดูหน่อยสิว่ามีอะไรกินบ้าง ยังไม่อยากให้ดูสภาพเลย เดี๋ยวให้ดูสภาพตอนลงรถ รถมีแอร์ก็จริง แต่เขาไม่ได้เปิดแอร์ไง เขาเปิดกระจกไงคะ โอ้โห ไม่อยากดูสภาพเลย ดูสภาพ ผมเผ้ายุงยัง ดูสภาพเรา โอ้ ไม่อยากจะมองเลย นั่งรถมา แล้ว